ครับยินดีต้อนรับสู่วิถีชนบทลงมาหาครับ บอัพคลิปดนครับผม เมื่อนี้ก็สิเนี่ยเมื่อนี้มีโอกาสก็เลยสิอัพคลิปครับผมจักคลิปหนึ่ง ก็เกี่ยวกับอัปเดตเกี่ยวกับ ที่อยู่ที่อาศัยนี่แหละครับแนวกับแนวที่เป็นไปความเป็นไป ว่า อยู่มาปีหนึ่งนี่มีอิหยังเกิดขึ้นแน่ครับผลผลิตเป็นอย่างไร ครับถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปแรกก็ เห็นความแตกต่างครับ กล้วยก็เริ่ม ให้ผลผลิตครับ ออก เครือกำลังแก่ รวมแล้วก็สิหลายสิบเครืออยู่แล้วครับคนละ30-40 เครือ ผมพาเลาะเบิ่งครับ อันนี้เป็นหมองอยู่ครับ โดยมากก็จะเป็นกล้วยครับช่วงนี้ก็สิมี ตัด ตะไคร้นะครับ ไปขาย พวกข่าพวกชะอมนั่นแหละครับ ซักนี่ก็ครบปีครับซักก็ใหญ่เร็วอยู่ครับ กล้วยพวกกล้วย ครับ กำลังออกฝนกำลังตกลิ้นอยู่ครับเดี๋ยวนี้ ฟ้า ฝนกำลังตกลิ้น ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนครับยามเฮ็ดนา <coughs> ครับทั้งคู่นี่ก็สิเป็น ตะไคร้ครับ ตะไคร้ ปีนี้เสี่ยวกล้วยลงครับทั้งคู่นี่ ผสมอันซับกับตะไคร้ อันนี้พะยูงนะครับปลูกได้ปีหนึ่ง อันนี้หมักแปบเครือหมักแปบ เจ้านั่นก็เป็นหมากครับขายไปชุดหนึงแล้วครับช่วงนี้กำลังถอดยอดใหม่ ครับ บรรยากาศ ฝนตกลิน ครับ บรรยากาศฝนตกลิน ย่างไปเบิ่งจักหน่อยครับผม ล้อมรอบนี่สิเต็มไปด้วยตะไคร้นะครับ ตะไคร้ นี่ตัดไปขายครับ พวกนี้ตัดไปขาย ก็เทื่อละ 40-50 บาทครับ มันหลายอยู่ แต่ว่าเอา ไปเทื่อละหน่อยครับ เอาไปหลายอย่าง อันนี้แฝกครับ ปลูก กัน คูสระหน้าดินพังครับ นี่ครับ มีแต่ตะไคร้ทั้งนั้นแหละครับ ถ้าอยู่คูใต้ก็สิเป็นข่าครับ ตะไคร้ มื้อนี้ว่าสิตัดรถ โอ้ ฝนก็เลย หยุดซะก่อนมื้อนี้ นี่ครับ แต่กล้วย อันนี้บักฮุ่งขี้เหล็กครับ แล้วก็คลิปนี้ก็ฝากไปถึงหมู่ผู้หนึ่งนะครับเด้อ อยู่ ต่างประเทศเวียดนามครับ ชื่อว่าลี เพิ่นอยากเบิ่งว่าที่อยู่ผมเป็นจั่งใดแล้ว ผมอยู่เป็นจั่งใดแล้ว Hi Lee, this video for you. This is my farm. This is my house. It's my house. It's my safe house. ครับ ทักทายลี่จักหน่อย ผมกับงูๆ ปลาๆ เนี่ยแหละครับ ไอ้ภาษาอังกฤษก็ได้ นี่กล้วยครับ กล้วย อันนี้อาจจะมีสุกแล้ว สุกพอแก่หรือว่ามันยังบ่นี่ครับ ต้องเบิ่งทีหลัง ครับ นี่ อันนี้ครับ มะพร้าวน้ำหอมปลูกสลับ นี่ครับ ข่า หมากพริก มีเบิดละครับ อยู่คูนี่ ทั้งเทิงก็แม่นกล้วย ทั้งใต้ก็เป็นพวกข่า พวกพริก พวก อันนี้พร้าวน้ำหอม ข่า ครับ กล้วย นะครับ กล้วย นี่ เครือหนึ่งก็ได้ ใหญ่อยู่ครับ เครือนี่ก็ได้ มาอยู่นี่ปีหนึ่งนะครับเด้อ ครบปีพอดี อาจจะเกินปีมาอยู่เดือน ผลผลิต ที่กำลังให้ผลครับ นะครับ กล้วยอยู่เทิงคูนี่ ออกลูกออกนั่นสู่กอแล้วครับ นี่แค่นี้ก็โอ้สุดยอดแค่นี้ก็ได้คักอยู่ พี่ครับ เบิ่งเห็น กล้วย อันนี้ตะกร้าครับ ผมว่าสิดำเอามันจัง ดูแลหญ้าง่ายครับ ถ้าหว่านจังซี่ก็ดูแลหญ้า ยากเห็นบ่นี่ครับ หมาผมไปเล่นเข้าเพิ่นอีกโอ้เขาเจ้าสิว่าให้ละ นี่ครับหญ้า แล้วนั่นสิ ดำเอาครับ ดูแลหญ้าง่ายนี่น้ำแห้งแล้วสิได้หาน้ำใส่ ทั้งคู่นะครับทั้งคู่สิมีกล้วยมีต้นฮอดต้นพุ่นละครับมี ปลูกผักหวานใส่ก็มีครับมีผักหวานกำลัง ปลูกปีนี้แหละครับแล้วก็พวกพริกพวก ยางนาก็มีครับข่าตะไคร้ ชะอม ครับ โพดอันนี้ก็ ปลูกมะฮุ่งใส่ครับนี่ จักหน่อยก็ได้กินแล้วครับมันออกดอกแล้ว ปลูกบักฮุ่ง บักฮุ่งครับ กำลังจ่อดอกถึกน้ำถึกฝนกำลังจ่อดอกกำลังออกดอก อันนี้สะเดาเด้อครับ สะเดา สะเดาผักขี้นิลบุ กับบักฮุ่ง หมากกำลังออกหมาก ครับทุ่งนา ชมบรรยากาศครับทุ่งนางามๆครับผม ครับ ฝนตกรินครับ ทุ่งนาเขียว อันนี้อีกมุมหนึ่งครับ บอกครับทั้งคู่นะสิมีแต่กล้วย เหมือนว่ามีแต่กล้วยมีทุกอย่างครับหลายอย่างมีข่ามีกล้วยมีพริกมี สักปลูกสักปลูกยางนาปลูกชะอม ครับ คู่นี่ก็สิ ปลูกกล้วยครับผสมกับตะไคร้ชะอม นี่กล้วยไข่ครับกล้วยไข่ ฝนเริ่มลงหนาเม็ดครับผม นั่นน่ะก็ นี่แหละครับที่ ถ้าผู้ใดได้ติดตาม ที่ผ่านมาก็นี่แหละครับที่มาอยู่ได้ปีหนึ่งครับ ผลผลิตก็ตามที่เห็นก็พอได้ อยู่ได้กินครับพอได้อาศัย คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันนะครับเด้อ พอฝนลงเม็ดหนาเติบแล้วครับผม ครับสวัสดีครับ